ครับแม่ วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับแม่ ครับ วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด
วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด วันนี้ဆိုတာဒီနေ့ผมကျွန်တော်ไม่ได้กลับမပြန်ဘူးไปนอนบ้านအိမ်ပြန်မအိပ်ဘူးနော်ဒီနေ့ကျွန်တော်အိမ်ပြန်မအိပ်ဘူးနော်นอนคอนโดကွန်ဒိုမှာအိပ်မယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด
พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยครับ พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยครับ พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยครับ
พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อย พอดีว่า มีเรื่องนิดหน่อย ဒီမှာကိစ္စလေးပြဿနာလေးနည်းနည်းတက်နေလို့ကိစ္စလေးရှိလို့ပေါ့နော်พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อย
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับแม่ ครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับแม่ ครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับแม่ ครับ
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะแม่ เดี๋ยวခဏနေကျရင်ပြီးကျရင်ပေါ့နော်ไปเล่าให้ฟังเล่าဆိုတာပြောတယ် ให้ฟังဆိုတာနားထောင်ဖို့ฟังဆိုတာနားထောင်တယ်အဲ့တော့နားထောင်ဖို့ပြောပြမယ်နော်သူတို့ကအဲ့လိုမျိုးပြောလေ့ရှိပါတယ်ဒါမြန်မာတွေကျတော့ပြောပြမယ်နော်ဒါပေမဲ့သူတို့ကကျတော့เล่าให้ฟังကအပြောများပါတယ်เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะคะပြီးကျရင်ပြောပြမယ်နော်။
ครับแม่ วันนี้ผมไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะครับ นอนคอนโด พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับแม่ ครับ